ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิชุดา เมตตานันท์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ก็มีความถนัดนะคะในด้านเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์พลังงาน การจัดการพลังงานภายในอาคารนะคะ การใช้แสงธรรมชาติในอาคาร แล้วก็รวมถึงการประเมินนะคะ ผลประหยัดหรือว่าไฟที่ผลิตได้จากการติดโซลาร์เซลล์นะคะ โดยใช้โปรแกรม Simulation ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ ประเมินทางด้านพลังงานในอาคารค่ะ ซึ่งก็จะเป็นส่วนสำคัญนะคะในการช่วยลด ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ทำให้อาคารเนี่ยเข้าสู่อาคาร ใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์นะคะ ก็เป็นเป้าหมายของทางประเทศไทยแล้วก็ของทั่วโลกด้วยนะคะ ในด้านนี้ค่ะ